สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า แอบรัก คนที่คิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่น่าที่จะเป็นไปได้นะคะ มีไหม แบบว่าคุณเคยแอบรักแอบชอบใครหรือเปล่านะคะ แล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ แล้วมันจะจบยังไง แต่ความรู้สึกของเรายังค้างคาใจอยู่นะ ตรวจสอบพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ เช้าๆ อากาศเย็นๆแบบนี้เราต้องนะคะทำคลิปหัวข้อความรักเนาะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม มูลราศีมีนราศีกรกฎ อควาเรียสราศีกุมชาวธาตุลม เทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน แคปริคอร์นราศีมังกรธาตุดินนะคะ วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วิโกราศีกันธาตุดิน แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ พระเซสราศีมีนชาวธาตุน้ำ สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา นะคะ มี เดี๋ยวนะ ปรับความเร็วกัน มีเลข 4 10 25 14 18 24 5 11 12 2 6 8 นะคะ ถ้าคุณรู้จักชื่อเขาคนนั้น คนที่คุณแอบรัก เราก็ต้องรู้จักชื่อเป็นธรรมดาเนาะ คือไม่มีใครแอบรักคนที่แบบรู้จักแต่หน้าตา <laughs> นะ ไม่ใช่แอบรักสแกมเมอร์นะ พลังงานของคุณและเขานะคะ อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่น มีตัว M นะคะ ถ้ามีทั้งลัคนาราศี แล้วก็วันที่เกิด แล้วก็อักษรย่อเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณ 100% เลย MRUA X I K ไม่มีใครรู้เท่าตัวคุณนะคะ X I K C cat แมว O L J ทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นนะคะ Y มีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ พลังงานของการแอบรัก เขาคนนี้นะคะ เรามาดูซิว่าความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เหตุการณ์ที่ผ่านมาอดีตเนี่ยมันเป็นยังไงนะในช่วงเวลาที่คุณกับเขาเจอกันเนี่ย ความรักความสัมพันธ์มันเป็นยังไง ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ เป็นอดีตเนาะ แอบรักคนที่คิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้ไม่น่าที่จะเป็นไปได้แล้วจะลงเอยอย่างไร Stay optimistic about your love life นะคะขอให้เชื่อมั่นศรัทธานะคะศรัทธาในสิ่งที่คุณเชื่อศรัทธาในความรักนะคะ soulmate เนื้อคู่คู่รักกัน You deserve love นะคะต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายในชีวิตที่จะต้องทำอาจเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันก็ได้ Playfulness เนี่ยคุณน่ารักเสมอนะคะสำหรับเขาEngagement นะคะเป็นพลังงานของแบบความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องนะอยู่ด้วยกันไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยอะยันแก่ยันเฒ่าอารมณ์นี้เนาะ Passion นะคะมีความหลงใหลซึ่งกันและกัน Getting to know each other นะคะคือเหตุปัจจัยที่จะต้องไปนะห่างกันไปก็คงจะเป็นนอกจากจะภาระหน้าที่ ปัจจัยที่จะต้องทำสำหรับตัวเขาเองการวางแผนชีวิตการเงินการงานแล้วก็นะเรื่องราวในความสัมพันธ์ในตอนนั้นก็ได้เขาอาจจะมีคู่ของเขามีคนของเขาอยู่นะคะ Pay attention to the reflect นะคะก็ยังมีการส่องมีการมองมีการติดตามวิถีชีวิตของกันและกันอยู่เงียบๆนะคะ Let go of control issue นะคะบางคนท่านก็ไปเจอปัญหา คนที่เขามีครอบครัวแล้วเขามีปัญหาความรักอ่ะแล้วเขาก็ยังมีความลังเลใจว่าเขาจะเลิกกับคนของเขาดีเพื่อที่จะมาหาเราดีหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยนะคะ Calling in your soulmate นะคะแสดงว่า ความรู้สึกของคุณและเขาคือมันผูกพันกันอะนะในเรื่องของจิตใต้วิญญาณนะคะหรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างจิตสำนึกอะไรบางอย่างนะมันเซนส์ถึงกันด้วยนะมีเซนส์สัมผัสถึงกัน deception นะคะช่วงแรกที่เจอกันเนี่ยนะคะ การที่เหมือนกับมันมีความรู้สึกที่ตัวเขา อาจจะไม่ได้บอกความจริงอะไรบางอย่างกับคุณนะคะเขาอาจจะเหมือนบอกว่าเขาโสดแต่เขาก็ไม่โสด หรือว่าเขาอาจจะโสดแต่เขาก็บอกว่านะคะเขามีอะไรที่จะต้องไปเคลียร์หรือว่าเขาคนนั้นคือไม่พร้อมนั่นแหละเขาก็เลยสวมหน้ากากใส่คุณนะคะ Wedding นะคะมีโอกาสที่แต่งงานกันด้วยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะลงเอยที่การแต่งงานนั่นเองนะคะมาดูซิว่า พลังงานของคนที่ คุณแอบรักหรือว่าเขาแอบรักคุณเนี่ยนะคะความสัมพันธ์มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้เลยณตอนนี้เวลานี้เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่านะคะมันมีเหตุหลายปัจจัยเลยแหละนะคะที่ทำให้คุณกับเขาคิดว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ เรามาดูซิว่า ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์นะคุณกับเขาคนนี้ นะคะเป็นใครรู้สึกกับใครนะคะคนคนนี้เป็นใครแอบรักใครเนาะพลังงานของเขาคนนี้ อาจจะเป็นเขาแอบรักคุณคุณแอบรักเขาได้นะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้เนาะ แอบรัก คนที่คิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ มาดูคนในใจของคุณหน่อยเร็ว พลังงานแอบรักนะคะ พลังงานแอบรัก Ace of Wands โอ้โหนะคะ The Magician นะคะ เป็นพลังงานของ คนเกิดวันพุธได้นะคะ โอ้ คนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะ ค่อนข้างที่จะมีฐานะดีนะ The Emperor เนี่ยนะคะ อาจจะมีอาชีพนะ ข้าราชการ คนในเครื่องแบบทหารตำรวจงี้นะคะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้น่าที่จะ เหมือน เขาน่าที่จะคิดในเรื่องของการแต่งงาน คิดในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะ คิดจริงจังนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้แหละ ซึ่งหรือว่าคนคนนี้อาจจะเหมือนกับมีครอบครัว มีความสัมพันธ์อยู่ก็ได้ การที่เขากับคุณมาเจอกันเนี่ยนะ มันเป็นเหมือน มันเป็นเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเจอกันในช่วงเวลาที่ ยังไม่เหมาะสมนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เหมือนรู้สึกว่า ยังไม่ได้จบความสัมพันธ์เก่าอดีตเก่ายังไม่เคลียร์อย่างเงี้ย หรือว่ายังไม่พร้อมกับการมีความรักใหม่นะคะ ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับยังไปโปรยเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์นะคะ หรือว่าประสบพบเจอปัญหาเรื่องงานด้วยก็ได้ นะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ ดูถูกเหยียดหยามเขา หรือว่าอาจจะเป็นครอบครัวแฟนเก่าคนรักเก่าของเขาดูถูกเหยียดหยามเขาก็ได้ ทั้งที่เขาเนี่ยมีดีนะคะ เขาเป็น The Emperor อะ หน้าที่การงานเขาดูมีความมั่นคงอะ แล้วก็มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นด้วย นะ เขาก็เหมือนกับ เป็นคนที่พยายามที่จะอดทนอดกลั้นนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ หรือว่าเพราะว่าหน้าที่การงานของเขาเนี่ยแหละ ก็อาจจะทำให้เขาและก็คนรักของเขาคือมันเหมือนกับมันยังจบกันไม่ได้ ถ้าคนคนนี้เขามีครอบครัวนะ แต่ถ้าคนคนนี้เขายังไม่มีครอบครัวหรือว่ายังไม่แต่งงานก็ จะเป็นในเรื่องของเขามีปัญหาของบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง การงานเขาคือแบบ มีปัญหากับบุคคลรอบข้างแหละนะคะ ทะเลาะวิวาทหรือว่าแบบทำงานแล้วมันไม่มีความสุขนะ เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรรายล้อมเขาเลยอะ มีอุปสรรคในเรื่องของการงาน แต่มองเป็นพลังงานส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับ เขาน่าที่จะ ขอขยายหน่อย คือด้วยความที่คนคนนี้ เขามี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างที่จะ มีคนรายล้อมเขาอะนะคะเป็นสังคมที่เรียกว่ามีหน้ามีตามีเกียรติแล้วก็มีศักดิ์ศรีนะคะการที่เขาจะแต่งงาน กับใครสักคนหนึ่ง เขาก็เลยคิดถึงในเรื่องของ คนที่จะ มาเป็นแฟนเขา ในเรื่องของฐานะ นะมองถึงในเรื่องของฐานะอาชีพการงานด้วย นะคะก็เลยทำให้ตัวคุณตัวเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ การงานที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนคนนี้ยังไม่แน่ใจเลย ว่าตัวเขาเนี่ย เหมือน พบเจอคุณ เขายังไม่รู้ไม่มั่นใจว่าเขารักคุณชอบคุณจริงหรือเปล่านะคะคุณเหมือนเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้วก็เป็นตัวเลือกคนหนึ่งอ่ะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาคนหนึ่งประมาณที่ว่า คือยังไม่มั่นใจอ่ะ มีสาวๆหนุ่มๆรายล้อมรอบตัวเขาเลยนะคะเขามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเขาดีนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าคือไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ การที่เขามาเจอคุณก็แสดงว่าคุณเป็นเหมือนกับ เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบหน้าที่การงานดีอะนะคะถ้าแบบคบคุยสานสัมพันธ์ด้วย ก็ถือได้ว่า ถ้าเลือกให้เป็นคู่เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือน มีความสุขนะคะเขาคือมองในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตเป็นพิเศษนะคะ The Judgment 7 ดาบ เป็นเหมือนเรียกว่าเขาอยากจะหนีปัญหา สังคมรอบข้างนะคะหรือว่า ครอบครัวเก่าความสัมพันธ์เก่าก็ได้เขาอาจจะมีปัญหากับ ครอบครัวภรรยาเก่าแฟนเก่าของเขาหรือว่าแฟนเก่าครอบครัวเก่าของเขาดูถูกเขาอะไรเงี้ย ประมาณที่แบบเขาน่าที่จะ มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับเจ็ดดาบตรงเนี้ยนะคะ ในเรื่องของความเจ้าชู้ เนาะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ กับคุณเนี่ยความสัมพันธ์คือ มาคบมาคุยกันเฉยๆนะคะรู้จักกัน ในแวดวงสังคมเดียวกันนะคะเพื่อนที่ทำงานก็ได้แต่มันก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบไม่พร้อมนะคะ มาดูซิว่า คนที่คุณแอบรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะคะ เขาคิดกับคุณอย่างไรผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาคิดกับคุณยังไง เขาคิดกับคุณยังไงเอ่ย คนคนนี้นะคะเขาคิดกับคุณยังไง 8 คทา 8 คทา in reverse เขาคิดว่าการที่เขามาคุยมาเจอกับคุณนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะ The Judgment เนี่ยมันเป็นเหมือนโชคชะตานะ ดูสินะคะ มี คิวปิดอะนะคะ หอบหิ้วปีกของเขาให้มาเจอคุณ แต่มันก็มาเจอกันในช่วงเวลาที่มันไม่พร้อมไง ไม่พร้อมในเรื่องของการที่ มีปัญหาเยอะแยะมากมาย คุณก็อาจจะมีปัญหาเรื่องงานสังคมรอบข้าง แล้วก็ไม่พร้อมจะมีความรัก หรือว่าตัวเขาเองก็น่าที่จะมีปัญหาที่เขายังไม่เคลียร์ก็ได้ นะคะ มันก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต่างคนก็ต่างมีปัญหาเนาะ คือแบบมาเจอกันในช่วงเวลาที่เหงาเหงาอะนะคะ ไม่สบายใจนะ คนนึงไม่สบายใจเรื่องงาน อีกคนนึงไม่สบายใจเรื่องครอบครัวคนรักเนี่ย เหมือนกับมาคุยกันแล้วรู้สึกดีอะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ได้คุยกันแล้วมันเกิดความรู้สึกที่ อยากจะไปต่อนะคะ รู้สึกว่า คุยกันแล้วสบายใจเนาะ 6 เหรียญเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่ารับฟังเรื่องราวปัญหาของกันและกัน บางคนบางท่านนะคะ ก็เหมือนกับตัวคุณอาจจะไป ให้คำปรึกษาเขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าปรึกษาเรื่องงานก็ได้นะ ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกดีกับคุณอะว่าความคิดความอ่านของคุณเนี่ยนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่ดีนะ ดูอบอุ่นดีนะคะ ดูแบบเหมือนน่าเชื่อถืออะประมาณนี้นะคะ คุณดูมี mindset ที่ดีนะคะ คุยแล้วมีความรู้สึกว่า น่าที่จะเหมือนกับ ให้เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจอะไรประมาณนี้ คือมันรู้สึกดี มันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกเย็นกายสบายใจนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะคุยกับคุณนะ The Emperor มันมีพลังงานของแบบ มีเรื่องที่เขาวิตกกังวลใจ แล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาบอกกับคุณไม่หมดทุกอย่าง นะคะ ขอขยาย8ดาบเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรคุณคะ คนคนนี้6คทา in reverse 6ดาบ เขาไม่ได้บอกว่า เขามีแฟนอะเขาไม่ได้บอกว่า เขามีปัญหากับครอบครัว เขามีปัญหากับ ความสัมพันธ์ของเขา แล้วเขาก็เลยมาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกดีประมาณเนี้ย เหมือนคุณเป็นคนที่มาฮีลใจเขาหรือว่าคุยกับเขาในช่วงที่ เขามีความทุกข์ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุยกันไปเหมือนเป็นเพื่อน ด้วยตัวคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้คิดอะไร นะคะ ประมาณที่แบบช่วยเหลือเขา เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยคือไม่มั่นใจหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็ไม่มั่นใจด้วยว่าคนคนนี้จะรักจะชอบคุณประมาณที่จะเป็นแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยคือก็คุยกันไปอะนะคะเหมือนเป็นคนคุยเป็นคนที่เหมือนฮีลใจกันแล้วก็ไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์อนาคตด้วยนะคะเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนกับจะจริงจังกับคุณนะก็มาหายหายในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะก็รู้สึกว่าคุณก็เข้าใจแหละ ว่าการคบคุยกันการคุยกันการเจอกันนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะ แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกที่แบบด้วยตัวคุณเองอาจจะไม่มีใครแล้วตัวเขาเองก็มีปัญหาเนี่ย มันก็เลยคลิกกันอารมณ์นี้นะคะ แอบรักคนที่คิดว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่น่าที่จะเป็นไปได้แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขานะมาดูซิว่าพลังงานคุณรู้สึกยังไงกับเขา The Emperor คุณก็มีความที่แบบกักๆเนาะ ก็มีความสุขนะคะที่ได้เจอเขารู้สึกว่า เขาคนนี้ทำให้คุณเหมือนกับ ในช่วงเวลาที่คุณ อาจจะมีการ อารมณ์ความรู้สึกเหงาๆอยากจะมีแฟนอยากจะมีเพื่อนคุยหรือว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณเนี่ยต้องการใครสักคนหนึ่ง นะ แก้เหงาแก้เซ็งอะไรเงี้ยไม่ได้คาดหวังถึงอนาคตนะคะมันเป็น7ถ้วยตรงนี้ก็แสดงว่าคุณคุยหลายคนหรือว่าเขาก็คุยหลายคนเช่นกัน เขาก็มีคนแชทคนคุยเยอะนะในช่วงนั้นนะคะแต่ว่ารู้สึกว่า มันเหมือนกับ การที่เขามารู้จักกับคุณมาคุยกับคุณเนี่ย มันไม่มีสถานะหรอก มันไม่ได้รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้าแต่คุยแล้วมันรู้สึกดีคุยเมื่อไหร่ก็ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วรู้สึกไว้ใจรู้สึกเหมือนกับอยากจะคุยอีกประมาณนี้ก็เลยมีการที่เหมือนแชทกัน ตลอดมานะคะบางคนท่านคือคุยกันจนรู้สึกเหมือน ไม่มั่นใจเลยว่ามันคือความรักหรือเปล่าอารมณ์นี้เขาก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าการที่เขาคุยกับคุณเนี่ยมันคือความรักหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขายังถือถ้วยคว่ำอยู่เลยอะ แล้วตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าไม่มั่นใจเลยไม่คาดหวังเนาะ แอบรักคนที่คิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้แล้วเรื่องราวของคุณและเขาเป็นยังไงนะปัจจุบันนี้ Random The Star คุณเปลี่ยนไป นะคะ จากที่คุณ เจอกับเขา คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะให้สวยให้ดูดี ให้ดูดีมีเสน่ห์ให้หล่อขึ้นสวยขึ้นคือมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อนเพราะว่า คืออยากจะให้เขารักเราจริงๆไงเราก็เลยเปลี่ยนแปลงออกกำลังกาย นะคะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง พูดหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อให้เขาชอบคุณนะคะตั้งแต่คุณได้เจอเขาแต่ความสัมพันธ์คือมันคุยกันแบบเป็นเพื่อนไงเราเป็นเพื่อนกันนะเรารู้จักกันนะประมาณเนี้ยนะคุยกันเรื่อยมาจนถึงขนาดที่แบบว่า มันมีการที่ รู้สึก พิเศษเกิดขึ้น The World The World The Tower คือแม้ว่าความรู้สึกตรงนี้มันจะไม่สม่ำเสมอใช่ไหม แต่มันมีความคาดหวังอย่างหนึ่งนะ คาดหวังความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คือพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนพี่น้องกันนะ อารมณ์เนี้ยนะ บางคนท่านก็เจอรักต่างวัยนะ คนทางไกล แต่นะความรู้สึกตรงนี้มันห้ามกันไม่ได้หรอก นะคะ มันเจอกันปุ๊บมันเหมือนกับว่า คือจริงๆแล้วมันก็มีความคาดหวังนะดูสิ10คาถาเนี้ยนะคะ ใครบอกว่าคุณไม่คาดหวังคุณคาดหวังนะ คาดหวังให้เขาเหมือนกับ แสดงออกถึงความมั่นคงกับคุณอะนะคะ คือแบบว่ามันอาจจะมีบางวันที่เขาอาจจะหายเงียบไปหรือว่าไม่คุยกับคุณ มันก็เกิด ความรู้สึกที่เหมือนตัวคุณอะ เหมือนงอนเขา เหมือนโกรธเขา เวลาที่เขาไม่ทักแชทมาคุย หรือว่าคุยแล้วเขาเงียบเขาหายไปนะคะ คือคุณรู้สึกคิดถึงเขามาก คือวันไหนไม่ได้คุยกัน วันไหนที่เหมือนกับไม่ได้แชทกันอะไรเนี้ยมันมีความคิดถึงไง ก็เลยเป็นฝ่ายคุณนี่แหละนะคะ อาจจะรู้สึกกับเขามากเป็นพิเศษ แล้วก็รู้สึกคาดหวังที่อยากจะเป็น10เหรียญกับเขาอะ แต่ตัวเขาอะมีการที่หักห้ามใจนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขาเนี่ย อาจจะมีใครคนนั้นที่เขา เหมือนคุยอยู่ หรือว่าคบอยู่แบบจริงจังด้วย ก็เลยไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับคุณเนี่ย5เหรียญเนี่ยนะคะ แล้วก็7ดาบตรงเนี้ยก็แสดงว่า เขามีเรื่องราวอะไรที่ปิดบังคุณอยู่นะคะ โดยที่ไม่บอกความจริงกับคุณ ประมาณที่แบบเขายังมีความผูกพัน ยังมีความพัวพันกับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่นะ คุยกับคุณด้วย คุยกับคนเก่าด้วย นะคะ คือเขาอาจจะแต่งงานแล้วแหละ แต่เขาก็บอกว่าเขาเลิกกับแฟนเก่าของเขาแหละ นะ แต่เหมือนกับ ยังไม่เด็ดขาดอะไรเงี้ย คืออาจจะไม่ได้หย่าไม่ได้เลิกกัน แต่คุณก็รู้ดีนะคะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันอาจจะเป็นความจริงก็ได้ เพราะว่าเราคุยกันมาตั้งนานแล้วนี่ มันน่าที่จะเหมือนกับเข้าใจกันและกัน แต่คุณนะ อาจจะมีความที่ในเมื่อเขา ไม่ได้อยากต้องการ ที่จะชัดเจนกับคุณหรือว่าผูกพันกับคุณเนี่ย คุณก็เลยคิดว่า อยากจะให้ความรู้สึกตรงเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ ห่างๆกันสักพักหนึ่ง คุณอาจจะเหมือนกับว่า เลิกที่จะทักไปหาเขาก่อน เลิกที่จะคุยกับเขาก่อนก็ได้ หรือว่าคุยบ้าง แชทบ้าง หรือว่ามันเป็นการที่ตัวเขาเองก็ได้ ที่เหมือนกับเห็นข้อความของคุณแล้วเขาก็ไม่อยากตอบ เพราะว่าเขา อาจจะมีความรู้สึกผูกพันกับคุณเป็นพิเศษอะ คือการที่เขาเหมือนมีความรู้สึก แปลกๆนะคะเกิดขึ้นมาในใจเขาเนี่ยก็แสดงว่า เขาเริ่มที่จะชอบคุณขึ้นมาจริงๆแต่ความสำนึกดีสำนึกชอบในตัวเขาเนี่ย มันอาจจะบอกให้เขาเหมือนกับพยายามที่จะ อย่าสานต่อความสัมพันธ์ตรงนี้อย่าให้ความหวังคุณเลย ประมาณที่สงสารคุณอะนะคะ แล้วก็อาจจะพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเหมือนกับ ยับยั้งความรู้สึกไว้นะคะอย่าคิดถึงอนาคตข้างหน้าอย่านึกถึง อย่าคาดหวัง ความสัมพันธ์กับเขาเพราะว่าเขา การที่เขาคุยกับคุณเนี่ย เขาไม่ได้คิดถึงอนาคตข้างหน้ากับคุณ สิ่งที่เขาต้องการตั้งแต่แรกคือเหมือนกับ หาใครสักคนหนึ่ง มาฮิล มาเยียวยาหัวใจความรู้สึกของเขาหรือว่าคุณกับเขาคือ บางคนบางท่านเนี่ย ก็มีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันอ่ะเป็น one night stand กันแล้วนะคะลึกซึ้งกันแล้ว แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ The Judgment กับ Devil เนี่ยคือรู้ว่าผิดนะรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็อาจจะเหมือนกับมีการลึกซึ้งอะไรกันด้วย นะก็เลยผิดศีลข้อ3ไปเลย ในรูปแบบของการที่ นะคะบอกว่าไม่ได้รักกัน ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคุณพยายามปลอบใจตัวเองว่า ไม่ได้รักเขาไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์ตรงนี้ แค่เหมือนกับเจอคนที่ทำให้รู้สึกดีแล้วก็เลยเหมือนเผลอใจ ไปมีอะไรลึกซึ้งด้วยประมาณเนี้ยนะโดยที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่นะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าไม่ปฏิเสธนะยิ่งถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ ความรู้สึกตรงนี้ของผู้ชายอ่ะคือแบบ ประมาณที่ถ้าเขาเจอใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกดีด้วยอ่ะ มันไม่ได้เป็นความรักนะผู้ชายการที่เขาจะมีอะไรลึกซึ้งกันกับใครเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมีความรัก นะมันมีเพียงแค่ความเสน่หานะมันมีเพียงแค่ในเรื่องของความรู้สึกนะ เรียกว่า อยากจะระบายอะไรเงี้ยนะหรือว่าคนของเขาคือเบื่อรสชาติเดิมๆเบื่อภรรยาเก่าๆเบื่อกลิ่นเก่าๆมาเจอคุณเนี่ย นะก็เลยทำให้เขาเหมือนกับนะคะมีความสุขนะคะเวลาที่เขา มีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับคุณเนี่ยแต่ว่าเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะว่าการที่เขาทำแบบนี้มันไม่ดี ต่อความสัมพันธ์ตรงนี้เลยมันเหมือนกับทำให้คุณคาดหวังด้วย แล้วเขาก็เหมือนกับว่ายังไม่พอนะ รู้สึกว่ายังไม่พอกับความรู้สึกตรงนี้เขายังอยากต้องการที่อยากจะ มีอะไรลึกซึ้งกันกับคุณนะคะเรื่อยๆ นะคะโดยเฉพาะคนที่แบบมีอะไรลึกซึ้งกันนะแล้วอ่ะนะคะแต่สำหรับคนคุยเนี่ยมันก็จะมีความที่ ยึกยึกยักยักในความสัมพันธ์คุยบ้างไม่คุยบ้างนะคะแต่เวลาที่ได้คุยกันเนี่ยมันก็รู้สึกดีนะคะ ณช่วงเวลาหนึ่งที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันเลย พยายามที่จะไม่เจอกันเลย คุณเนี่ยพยายามที่จะไม่สนใจเขา นะคะ พยายามที่จะไม่ส่งข้อความหาเขาก่อน แล้วมันทำให้ตัวคุณเหมือนกับนะมาโฟกัสที่การเงินเนาะ มาโฟกัสที่ตัวเอง แต่คนที่คิดถึงเนี่ยนะกลับดันเป็นเขาเนี่ยสิ เขาพยายามติดต่อมาหาคุณอะ พยายามส่งข้อความมาหาคุณเพื่อที่จะเหมือนกับ เรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากคุณอะอยากเจอคุณบ้างแหละ นะคะอยากคุยกับคุณบ้างแหละนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ถามว่า มันจะไปต่อยังไงในความรักความสัมพันธ์ที่แอบรักนะคะ คือบางคนท่านนะคะณช่วงเวลานี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าที่มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเนี่ย มันคือความรักหรือเปล่า หรือว่านะเป็นเพียงแค่ในเรื่องของเสน่หา หรือว่าความต้องการ นะ ในรสสัมผัสตรงนั้นนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณอีกอ่ะ เขาอยากจะเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วเขาก็อยากจะเหมือนกับว่าให้คุณ เป็นตัวจริงในชีวิตของเขาเลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่า มันมีความไม่มั่นใจอ่ะ มันมีความที่ตัวเขายังไม่เคลียร์ตัวเองเลย เรามาดูซิว่าคนคนนี้นะคะ แอบรัก คนที่คิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ แล้วเขาจะเอาไง คนคนนี้เขาจะเอาไง เขาจะเอาไง กับคุณนะคะ เขาจะเอาไงต่อไป10 ดาบ เจ็บปวดค่ะ คิดถึงมากนะคะ บางท่านคือแบบ คือเขี่ยโซเชียลนะ ส่องโซเชียลนะคะ ต่างคนก็ต่างส่องนะ แต่เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับระงับยับยั้งความรู้สึกนะคะ ว่า เขาเนี่ยประมาณตอกย้ำความรู้สึกของตัวเขาเอง ว่าเขา มีคนรักมีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้วนะ แต่การที่เขาพยายามที่จะ ยับยั้งความรู้สึกของตัวเองไม่ให้คิดถึงคุณเนี่ย คือมันห้ามกันไม่ได้ไงความรู้สึกเนี่ย แต่เชื่อว่ามันเป็นโชคชะตานะ มันเป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมอะที่นำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน ในช่วงเวลาที่ตัวเขา มีปัญหาชีวิตไง พอมาเจอคุณนะทำให้เขารู้สึกดีอะ รู้สึกพิเศษนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะมอบความรัก นะ ความสัมพันธ์ตรงนี้หรือว่าสถานะใดๆให้กับคุณได้ เพราะว่าเขาไม่โสดไง นะ เขายังมีคนของเขาอยู่ประมาณเนี้ยนะ แต่ถามว่าเขากับคุณมีโอกาสเจอกันอีกไหม ก็มีโอกาสเจอกัน แล้วก็มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่า คุณ จะมอบความรู้สึกพิเศษ หรือว่าจะทำอะไรที่มันเหมือนกับ แอบแซบหรือว่าทำอะไรมากกว่านี้ไหมประมาณนี้นะ คือก็อยู่ ในใจแล้วก็อยู่ในความรู้สึกของกันและกันตลอดมานั่นแหละนะคะ มาดูซิว่า ไพ่ความสัมพันธ์ตรงนี้แอบรัก คนที่คิดว่า ความสัมพันธ์เป็นไปไม่ได้จะลงเอยไงอะ สามดาบ รักสามเศร้านะคะ ลงเอยในรูปแบบของ ความรักที่มันจะต้องเลือกอะเดทนะกับสามดาบ ต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเลือกความถูกต้อง ต้องเลือกตัวจริงแค่นั้นนะไม่งั้นก็ชีวิตความรักของคุณและเขา ไม่อาจจะลงเอยกันได้นะคะคือก็ต้องรอให้เขาเคลียร์ความสัมพันธ์ของเขาที่เขามีอยู่นั่นแหละ นะความรักของคุณและเขามันถึงจะเกิดขึ้นมาจริงๆนะคือตัวคุณก็อาจจะเหมือนกับว่า เลือกที่จะไม่ติดต่อกับเขาอีกเลยเพราะว่ารู้ว่าคนคนนี้ มีคนของตัวเองอยู่แล้วนั่นเองนะคะซึ่งคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่า ความรักของคุณนะคะมันก็ได้เพียงแค่แอบรักถ้าเขาไม่ชัดเจนกับเราเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ